นี่คือข่าวของกวางจาก map เก้าสิบเก้า คืนในป่าที่ไล่ล่าคนและเกิดขึ้นจริง แต่ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามร้านดีดิชช็อปมีบริการรับกด game pass รหัสไก่เพชรรวมถึงรับทำคาร์ดอีกด้วย map Grow a Garden ก็มีเหมือนกันนะ สนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ณเช้าวันหนึ่งในแคมป์ป่าแห่งหนึ่งที่รัฐแคนาดา มีครอบครัวหนึ่งไปที่ค่ายนี้เพื่อทำการพักผ่อน ซึ่งเป็นฤดูหนาวของปีพอดี สมาชิกครอบครัวประกอบไปด้วย สวิฟพี่ชายสวิฟภรรยาและลูกอีกหกคน รถนายมันจะช้าไปไหนเนี่ย เมื่อไหร่จะถึงกัน อีกไกลปะเนี่ย ใกล้ถึงแล้วล่ะพี่ชาย สวิฟและครอบครัวมีความสุขกันในช่วงเวลานี้ จนกระทั่งถึงช่วงเวลากลางคืน ทุกคนได้นอนหลับกันหมดแล้ว พี่ชายสวิฟได้ฝันว่า มีกวางตัวหนึ่งรูปร่างคล้ายคนเดินออกมาจากป่าแล้วพูดว่า
ไปกินครอบครัวของเจ้าซะ นี่ไม่ใช่คำขอร้อง แต่เป็นการบังคับ
แต่แล้วคนที่ตอบกลับมา นั่นเป็นสวิฟที่ได้ตอบไปว่า ไม่มีปัญหา พี่ชายสวิฟสะดุ้งตื่นทันที ด้วยความตกใจพี่ชายรีบวิ่งไปเช็คน้องชายของตัวเองทันที สวิฟนายเป็นอะไรไหม
อ๋อ ยืนรออยู่ตรงนั้นแหละ เพราะนายเป็นคนต่อไปของฉันยังไงล่ะ พี่ชาย
โครงกระดูกกระจายไปทั่วค่าย ค้นพบฆาตกรแล้ว คาดว่าจะนำไปแขวนคอต่อในภายหลัง จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องเล่าเรื่องนี้ ใครอยากอ่านเรื่องราวเพิ่มเติมเปิดได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องเล่าเรื่องนี้บ้างครับ คอมเมนต์กันหน่อย